นี่เก๋ๆจ้ะเก๋ๆพรุ่งนี้ใส่ไปเดินสยามจ้ะลูกเพจ ลุ่มน้ำอเมซอนอยู่ใกล้แม่น้ำโขงโอ้พี่หนูเรียนมาอยู่ไม่เคยรู้เลยอ่ะ
แจกการ์ดวันไหนคะ
แจกวันนี้เลยค่ะฝากลูกเลี้ยงด้วยนะจ๊ะไปขายของก่อน สวัสดีค่ะเสียงยังไม่มาเลย ตุ๊กชนกวนันท์นะคะและนี่ก็คือ Tuk To Go วันนี้เรามาที่ตลาดนัดสำเพ็งตีสองอันนี้ท่องชื่อมาเลยนะเดี๋ยวจะเริ่มต้นเดินตั้งแต่ถนนราชวงศ์ตรงนี้นะคะตอนนี้นี่ถุงผ้าพร้อมแล้วยังไม่รู้เลยว่ามีอะไรขายบ้างเกิดมาไม่เคยมาแต่ว่าเอาถุงผ้ามาก่อนนะคะแต่ว่าเจอร้านแรกก็เจอร้านไอติมเลยไม่ได้ตั้งใจจะกินแต่ว่าเขาเรียกซื้อ
น้ำมะขาม
อ๋อมีไอติมตามเวลาด้วย
ใช่
โอ้ เอาค่ะง่วงมากนี่ง่วงแบบ ว่าจะแวะนอนตรงนี้ก่อนแล้วค่อยไปเดินตลาดแต่พี่ก็บอกว่าเดี๋ยวตลาดวายให้นอนไม่ได้พี่ถ้าพี่ตักช้าหนูจะไปซื้อกาแฟสดร้านนั้นแล้วนะ
ไม่เป็นไรค่ะแต่ของพี่นะเอสเปรสโซ่ลุ่มน้ำอเมซอนนะคุณตุ๊ก
จริงเหรอ
จริงผ่านอนาคอนด้ามาด้วย
โอ้เกิดมาไม่เคยกินเอสเปรสโซ่ลุ่มน้ำอเมซอนเลยอ่ะ
มันอยู่ใกล้แม่น้ำ
กินกาแฟชาวดอยตลอดเลย
เดี๋ยวก่อนมันอยู่ใกล้แม่น้ำโขงนิดนึง
ลุ่มน้ำอเมซอนอยู่ใกล้แม่น้ำโขงโอ้พี่หนูเรียนมาอยู่ไม่เคยรู้เลยอ่ะขอบคุณมากเลยอ่ะเท่าไหร่คะ
ปกติถ้วยละ500สำหรับคุณตุ๊กเหลือ50 บาท
หุยลดเยอะมากเลยอ่ะรีบใจเลยเดี๋ยวเปลี่ยนใจ จี๊ดมาก น้ำอ้อยก่อนน้ำอ้อยค่ะอันนี้น้ำอ้อยใช่ไหมคะเดี๋ยวน้ำตาตกเอาขวดหนึ่งค่ะอ๋อบอกว่าไม่เอาหลอดไม่ทันละแล้วไปไหนทิ้ง เขาทิ้งอยู่ดี อร่อยค่ะ นี่ร้านนี้นะคะเข้าถนนราชวงศ์มาร้านแรกเลยซ้ายมืออร่อย วิร้านนี้น่ารักอะ ขายไงอะคะนี่มันคืออะไรอะใส่เล่นๆใช่ไหมไม่ใช่นาฬิกา
ก็ใส่เล็กๆของเด็ก
ของเด็ก แล้วพี่ได้ไหมแก่ยัง เจ็บกว่าเขาโอ้พี่สวยเจ็บกว่าคำบอกว่าแก่อีกหัวเราะเอาสีฟ้าหรือสีเทาน่ารักกว่าสีเทาเหรอให้แพลวอะ ฟ้าไปเลยเนาะ สองคนนี้เนี่ยมันเป็นแหววจังวะเฮ้ยน่ารักอะไม่มีกระจกอะเอาไหนคะเอาไหน เขียนมาเป็นคอมเมนต์ เดี๋ยวคอมเมนต์แล้วเดี๋ยวกลับมาซื้ออีกเลย อันนี้เป็นพวกสายคล้องแมสหรือว่าสายคล้องหน้ากากนะคะอันนี้แม่ค้านะคะสวยมากแม่ค้าตายละอยู่ตลาดโดนจีบเยอะไหมคะ
ไม่มีค่ะ มีผัวแล้วค่ะ
นี่หัวขี้หึงไหมไม่แต่ตาระแวงมากเลยอ่ะอันนี้ก็ขายเป็นโหลเหมือนกันส่งเส้นละ10 บาทแต่ว่าต้องซื้อ12 เส้นใช่ไหมคะอันนี้แพลวแล้วก็เพื่อนแพลวอีกทั้งหมดเป็น12 คน โอ้ยนี่น่ารักมากเลยอ่ะอันนี้เท่าไหร่คะคนแถมอยู่หยิบก่อนนี่น่ารักไหมอันเนี้ยค่ะพ่อค้าขา อันนี้เธอเป็นพ่อค้าเหรอ อ๋ออยู่นี่ <laughs> ฉันนึกว่าเธอครับผมอยากได้แค่เนี้ยมีไหมคะอยากได้ไซส์สีเนี้ย
ไม่มี
คิดนะคิดได้มากแล้วไม่มีลูกเป็นผู้ชายไงถ้าซื้อตรงนี้ไปให้ลูกจะด่าไหม ถ้ามาด่าหนูกลับมาด่าพี่ <laughs> ส่วนใหญ่นะคะเขาก็จะมาซื้อพวก
ของจุกจิกต้มหู ที่คาดผม gift shop อะไรต่างๆค่ะ
ก็จะเอาไปขายตามตลาดต่างๆอย่างพรุ่งนี้เช้าเนี่ยจะเจอตุ๊กได้ที่ตลาดนัดแถวบ้านโอ้ยน่ารักแพลวชอบมากเลยอันนี้ตะข่ายดักฝัน อันนี้คือเวลเจ้าสาวจริงๆเหรอคะ
ใช่ค่ะ
ซื้อดีกว่าเพราะว่าใกล้ได้เป็นเจ้าสาวแล้วแหละพี่รู้ยัง
แจกการ์ดวันไหนคะ
แจกวันนี้เลยค่ะขาดแต่ได้แหละ ได้ป่ะอู
ได้ครับผมชอบ
กี่บาทคะ
ส่งอันละ100ค่ะ
100ก็เป็นเจ้าสาวได้อ่ะอ๋อก็จะบอกว่าเขาก็จะมาซื้อส่งที่นี่เพราะว่ามันก็จะถูกกว่าราคาปลีกส่วนใหญ่ก็จะเป็นพ่อค้าแม่ค้าใช่ไหมพี่นุชก็จะเป็นพ่อค้าแม่ค้าเอาไปขายแถวบ้านดิฉันก็จะเป็นตลาดปัฐวิกรณ์ อุ้ยมีไข่ลวกด้วยอ่ะ อันนี้
25
15อันนี้เอาได้เลยปะคะ
อันนี้เดี๋ยวทำให้ใหม่
อ๋ออันนี้ตัวอย่าง ไข่ยังไงจ๊ะ
ชุดหนึ่ง25จ้า
อ๋อชุดหนึ่งมีกี่ฟอง
3ค่ะ
ขายได้กี่โมงคะ
ขายตั้งแต่เที่ยงคืนค่ะ
นี่นะคะเดี๋ยวเราจะเข้าโซนที่เป็น ตรงนี้ เขาเรียกว่าโซนหลังคาเขียวตรงนี้จะเป็น gift shop ต้มหูโบกระตุ้งกระติ้งในนี้เขาบอกว่าจะเริ่มเป็นเหมือนแบบแฟชั่นมากขึ้นลักษณะเด่นเลยคือมีร้านมินิโซด้วยซึ่งเป็นสาขาที่เปิดตอนกลางคืนนะคะที่พูดไปนี่คือฟังเขามาอันนี้จะเดินเข้าไปครั้งแรกเลยไปดูกันค่ะ ถ้ามาถึงสำเพ็งแล้วไม่ซื้อหนังกระติกหนังยางนี่ถือว่ามาไม่ถึงใช่ไหมคะน้อง หรือพี่พูดเอง
พี่ซื้อผมอันหนึ่งดิ
เอาสีอะไรคะสีชมพู
สีดำดีกว่าครับ
ไซส์นี้ค่ะเอาไซส์นี้อันหนึ่ง
ใจดีจัง
ตอนนี้นะคะก็จะเป็นกระเป๋าที่ส่วนใหญ่เขาจะซื้อไปไลฟ์สดใช่ไหมพี่ เพิ่งรู้นะเนี่ยว่าที่เขาไลฟ์สดขายในเพจก็คือมาซื้อตรงนี้ก็คือจะถูกกว่าอย่างบางใบเนี่ยซื้อมา100ขาย300ก็กำไรละแล้วเรารู้สึกว่าตอนซื้อในเพจมัน300มันก็ไม่แพงเนาะไม่เคยรู้เลยว่าเขามาซื้อกันที่นี่ นี่ไปขายในเพจ300เราก็ว่าถูกกันเนอะพี่แพทเนาะ กำไรต้อง200แน่เราไลฟ์คืนนี้เลยปะล่ะ ตีสองเป๋าใหม่มาล่าสุดเลยจ้าลูกเพจนี่เก๋ๆจ้าเก๋ๆพรุ่งนี้ใส่ไปเดินสยามจ้าลูกเพจนี่เขาก็พูดอย่างนี้นะถ้าพี่ขายในเพจหนูจะซื้อป่ะน้องบอกว่าซื้อแต่ เชื่อไหมว่าแพลวชอบอันนี้ เชื่อไหม
แต่มีอย่างละใบนะคะร้านนี้
แสดงว่าใบนี้ลูกสาวพี่จะถือคนเดียวในโลก บูมเมอแรงอะ ถึงแล้วค่ะมินิโซที่บอกนะคะ สาขานี้ก็จะเปิดเที่ยงคืนถึง7โมงเช้าแล้วเดี๋ยวเขาก็จะปิด แล้วเดี๋ยวเปิดอีกทีหนึ่ง10โมงเนาะ10โมงเช้าถึง5โมงเย็นค่ะ แล้วก็ปิด
แล้วก็เปิดอีกทีหนึ่งเที่ยงคืนถึง7โมงเช้าแล้วก็ปิดแล้วก็เปิดอีกที10โมงถึง5โมงเย็นถ้าจัดของนะ กูพูดตั้งยาว
เอานี้ซื้อเซลล์เดี๋ยวเอาไปขายเค้กน้ำส้มอ๋อเดี๋ยวพี่แยกให้เหรอจ๊ะ พี่หนูเมื่อยมากเลยนั่งมาตั้งนานแล้วหนูขอนั่งได้ปะ พี่ยืนขายของนะคะนี่ได้แล้วช่อง Took To Go กด subscribe ด้วยนะโอเคไหม น้องกิบน้องโบน้องวายมีตั้งมากมายไม่ยอมเลือกกันมีน้องโบ น้องวายมีไหมมีแต่น้องอะไรคะ น้องโบเหรอร้านใหญ่มาก ต้มหูเยอะมากเธออยากได้ต้มหูเหรอ
เอาไปทำขายของตัวเอง
แฟชั่นแฟชั่นโอ้ยกลับบ้านเถอะง่วง อุ้ยนี่มีคอนแทคเลนส์ขายส่งด้วยเหรอคะ
ใช่ค่ะ
แล้วอย่างนี้คือเขาซื้อไปขายที่ไหนอ่ะ
พวกส่วนใหญ่จะเป็นพวกตลาดนัดอะค่ะ
อ๋อตลาดนัดอ๋อปัฐวิกรณ์บ้านเราเหมือนเดิม แล้วก็ไปขายในเพจอย่างนี้ไหมคะ
ใช่ค่ะก็คือขั้นต่ำจะอยู่ที่อย่างเขาไปขายคู่ละ100ถึง150มันส่งอยู่แค่50 บาทเอง
กำไรก็ถือว่าเรียกว่าเท่าตัวนี่คือโอเคมากนะ
ใช่ใช่ค่ะ
ใส่ไลฟ์ขายขนมมันยังน่ากลัวมากน่ากลัว
ถ้าช่วงฮาโลวีนก็จะดูไม่แปลกอะ
เนาะ เพิ่งรู้ว่าตลาดนัดสำเพ็งตอนกลางคืนมีหมาขายด้วยเหรอคะ อันนี้คือพันธุ์อะไรอ่ะ
ที่ว่าว่ากลายพันธุ์แล้วจ้ะ
อ๋อชิวาว่าไก่พันธุ์ชอบจังเลยอ่ะ
ว่าน่าจะกินเยอะอะผมดูแล้ว
เรียกว่าชิวาว่าไก่พันธุ์ อุ้ยมีของเล่นด้วยอ่ะเอเอ เอโอ้ลองโอ้ กินนมกินนมกินนมขออนุญาตเป็นพรีเซนเตอร์นะคะ ซ่อมบ้านซ่อมบ้านโอ้กินนมอิ่มแล้วหลับหลับแล้วหลับ เบาๆพี่ลูกหลับ ฝากลูกเลี้ยงด้วยนะจ๊ะไปขายของก่อน ก็จะเห็นว่าตลาดเริ่มวายนะคะตลาดเริ่มวายแล้วพระอาทิตย์ขึ้นนะคะก็เข้าสู่สำเพ็งเนาะของช่วงกลางวันต่อไปค่ะนี่เราก็ได้ของมาอยู่ในกระเป๋า shopping bag เรานะคะเต็ม2กระเป๋าแล้วมีแต่ของลูกทั้งนั้นเลยกระจุกกระจิกนะคะค้นพบแล้วแหละว่าดิฉันมาตลาดนัดสำเพ็งตอนกลางคืน สตางค์ที่เสียไปนี่ส่วนใหญ่ก็เป็นของกินนะคะก็สรุปแล้วเราพวกเราต้องเป็นตลาดกินดีกว่า จี๊ดมากเดี๋ยวคราวหน้าไปหาตลาดกินกันดีกว่าอย่าลืมนะกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะคะช่อง Took To Go แล้วคราวหน้าจะพาไปเที่ยวไหนอีกเดี๋ยวไปด้วยกันนะจ๊ะ บ๊ายบายคุณไนท์